อันนี้กะทิพี่น้อง หลังจากคั้นแล้ว หนึ่งถั่วเหลือง ถั่วเหลืองอ่อนๆ เฮ็ดใส่ ข้าวต้มผัด หรือว่าข้าวต้ม ทรงเครื่อง หนึ่งสุกแล้วพี่น้อง หนึ่งถั่วเหลืองสุกแล้ว ถั่วเขียว เป็นถั่วเหลืองเนาะ ว่าผิด ถั่วเขียว หนึ่งสุกแล้ว เราก็สิมานวดใส่กับน้ำตาล เตรียมเฮ็ดใส่ อันนี้คือน้ำตาล เราเตรียมไว้ แล้วแหละพี่น้อง หลังจาก ผสมแล้ว ผสมใส่กับน้ำตาล ผสมใส่น้ำตาล บัดนี้เราก็สิมาคั่วข้าว คั่วข้าวใส่กับกะทิ เคี่ยวกะทิมันฮ้อน อันนี้คือข้าว ข้าวที่เราเตรียมไว้ เตรียมไว้สิคั่ว
ใส่พร้อมข้าวก็ได้ เฮ็ดหวาน คั่วข้าวผัด ข้าวหมก คั่วข้าวผัด นั่น มันสิเข้านะสิล้นได้นี่นะ เพื่อน้ำลงนี่ ข้าวลงสิล้นนี่
ค่อยๆ ตักลงนะ ก็สิเทลง จะก็ตักลงแน่
กูเลยย่านน้ำหลายกับเด็ก
ตักลงก่อน ตักข้าวลง
ว่าน้ำกะทินี่ย่านมันหลาย
เออ ก็ค่อยตักข้าวลง
ตักออกก่อน
เจ้าสิตักกะทิออกนะ
เออ ลองดูนะ ลองดูมาเลย ตักออกแล้ว สารลงคนใส่ สบายกระดอก หากหอมต่างกันอยู่ ตัวขั่วกับตัวบ่ขั่ว แซ่บคือกัน กูเจ็บแอวจังหน่อยกูอยากเอาเตาลงหลุมเดียวนี่ โจ้หมดเขาวันหน้ามิตรเด็กอยู่วันย่างกูจะห่อทอดวัด เขาเป็นนั่นน่ะเจ็บแอว เห็น น้ำกะทิสิไหลแล้ว เห็นบอกแม่บอกแล้ว เอาเขาใส่มันกับเหยื่อเสเดน้ำ
คั่วข้าวใส่กะทิ
เขาไม่ได้ขั้นส่งเขาไม่ได้จะปิ้งห่อขาวมันก็จะได้ปิ้งมัน
กำลังขึ้นน้ำ
ตัวนี้ได้ว่าเฮ็ดเล่นให้ตอกเครื่องมันไม่ได้เฮ็ดเบิดได้ปิ้ง ปิ้งก็ก้อนทุกก้อนนะก็ลาบก็ปิ้ง เฮ็ดต้นขึ้นมาได้หนึ่งไม่เท่า
หนึ่งสุกแล้วพี่น้อง หนึ่งสุกแล้ว ฮ้อน หนึ่งฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอาไปซีมเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ สุกแล้ว ออกมาก็สิหน้าตาสิเป็นแบบนี้เลย ข้าวต้มผัด
หาใช่ ทั้งตัวมานั่นอีพ่ออีแม่ แม่เฮาบัดหมู่ก็ยังได้ให้ แต่เฮาคือบ่ได้ให้เฮาก็บ่มี บ่เฮงบ่เก่ง ไม่พ่อแม่ของพ่อก็เรียนเอา คนอื่นเขาจะได้ก็คือให้บัดเฮาเด้เฮาแหน่เฮาบ่มี มือมีตีนเลยอ้าว
อันนี้หัวที่สอง สุกแล้วหัวหนึ่ง
กินก็ได้ลูกหาใช้อยู่นี่แหล้ว
ก็ยังบ่หมดนี่
ยามนี้แล้วจะให้เขา
เฮ็ดหลายอีหลี มาใส่บาตร ใส่ห่อข้าว
เอาก็ย่อมเฮงใหม่
ห่อข้าวสักลาก
บ้านก็ได้
ผิดของประเพณีอีสานบ้านเฮา และข้าวสักลา คือก้อนข้าวประดับประดิน ข้าวประดับดิน ตัวนี้ข้าวสักลาก
เอิ้นห่อเขาใหญ่ห่อเขาน้อยตอนก่อน เพิ่นเอิ้นห่อเขาน้อยบัดนี้ห่อเขาใหญ่ เดือนที่เพลงห่อเขาใหญ่ เดือนเก้าลับนะห่อเขาน้อยเอิ้นห่อเขาประดับประดิน ไม่ใช่ไม่เฒ่าไม่นายผู้ย่าไปย่าตายาย พี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้ว มาหับเอาปีละเทื่อเขาได้กินน้ำ ย่าก็จะเฮ็ดให้กินให้เห็นพระคุณพ่อคุณแม่ ถือมูลมรดกไว้ ถือบุญคุณของพ่อของแม่สร้างไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน ถ้าลูกเพื่อหลานเฮ็ด ครับปู่ย่าตายายเฮ็ดข้าวต้มข้าวนม นี่ไหนสินกะละลงหมด
มาเด้อพี่น้อง
นี่ในทางล่างน่ะ
กินข้าวต้มพัด น้ำมินตาน้องมินตาหัวหยอง
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
โอ้ คือสิแซ่บคักเนาะ แซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บอะลูก เอาแล้วถ่ายรูปได้นะนะใครก็จะเบิ่ง
บ่แซ่บแล้วบ่
แซ่บด
แซ่บบ่
ี
ยกโป้ยกโป้กันแซ่บ สาวอยู่วัดลบอยู่ในเฮือน ในเฮือนในกันซ้ำ ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิน
น้ำหมด
เร็ว ฝนตกห้ามห่อเขา
เป็นไงอ่ะปิ้งปลา
ไหนถึงตาย
มันจะมีอะไร
เราอยู่เขา แล้วเลย มาห่อมัน ห่อใส่ใบตองแล้วไปหนึ่ง
พอทำเลย ใจใส่ หน่อยก็เลยไปตองก็ได้ ตองก็จะเหี่ยวก็ได้หน่อย เทมวยว่าลูก เทมวยมันจะบริสุทธิ์
มันเหี่ยว พอแล้วเนาะ เฮ็ดใหญ่ดอกเนาะ พอดีกัน
ใจร้ายหรือใจมัน
นั่นแล้วเขาจังซาวสกัดมันสบาย หัวสกัดโลกมันสบาย งามปะได้
โอ้งามเลย
ที่ตามตอง ตองบ่งาม ตองสัน คนแท้คืออีหนูก็งามเนาะเนาะ แต่มันบ่แซ่บต่างกันบ่
โอ้ยนั้นบ่แซ่บมันเป็นเม็ดไผเม็ดมันเม็ด มันบ่ได้ มันบ่เปื่อยมันเป็นเม็ดมันบ่แซ่บ เฮ็ดใหญ่
ตองเขาก็หลายอยู่เนาะ โอ้ยห่อก็บ่เป็น ล่างขึ้นมา
เอามาแล้วก็สิเป็นแบบนี้เนาะข้าวต้มพัด
ต้มพัด ต้มพัด
สบายดีพี่น้อง วันนี้เฮ็ดบุญข้าวสาก พาพี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นสิย้ายข้าวสาก
ใช่แหละ
ย่างย่างย่าง เอาบ่ได้ลง พาไปเบิ่งเพิ่นยายห่อเขา ห่อข้าวสักลาก นี่ของประเภทนี้บ้านเฮา ยายของเขา
มีของอยู่ของกินมีวัตถุพันแดงมาอยู่มากิน
เฮ็ดให้ผู้ล่วงลับไปแล้วผู้
เผาตาลายก็ดีของที่ของปลา เยี่ยนลูก โอเคของทำใส่ไม่เกี่ยว จะพาสไลด์ได้นี่ใส่นั่นเกี่ยวนั่นถุนมันกระทานมาละเอียดอ่ะ นี่ยังอ่ะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ เออ เออ นี่อีปลาปลา เอออีปลามันนั่นมันยายห่อเข่าบ่ ถามกับบไดยินจะมอเอ้ยมัวแต่เว้า โอ้โห ยายอยู่ไหนแต่เนาะ
อีฟ้ามันนำหญ้ามันมีคู่
บ่จำพอ
จะมาหญ้าตักฟ้าของเขาก็ยัง
บ่ได้เจ้าเนยน่ะบ่ได้ ญาติแล้วญาติบ่เป็น <laughs> ให้ทงหนึ่งสองทง
เกิดสิให้เกิดสิให้
บ่ สินำไปให้ก็ไปนำโลดที่ต่างประเทศ <laughs> บ่ได้ญาติซ้ำผู้นี้ก็ได้ อ่ะมาพี่น้องญาติห่อเก่ากัน <laughs> มุ่น
ถามว่าวันไปยัง ไปต้องภาษี
เออไม่ใหญ่เลยลูก แต่ขาบูชาขาดแม่ย่าพ่อย่า
ทำน้ำก็บ่ยากเนาะ ยกกระโหลด โอ้โห
ขาดพ่อย่าแม่ย่าเนาะ แม่ย่าลูกเนี่ยญาติเนี่ยโอ้ย หาญาติเนี่ยบ้านได้ญาตินะหมูจักห่อ พี่น้องเอ้ยได้ห่อเดียวนะหมูได้เป็น10ได้ห่อเดียว
เพิ่นสิเห็น
เพิ่นบ่ได้ ถ้าปลาน้อยแล้วคือมานแต่ว่าได้จักพันนะ โอ้เราได้หลายเด้อโห
มันไว้เลย
เออ
เบิ่งลูกหลานแม่สิไปแกะของแม่บัดนี้
คนน่ะ
ปลาได้หลาย
ได้หลายพันอันนี้แล้วเราไว
โอ้ย
เอาญาติกับอีปลา
ใหญ่ไป มานบ่พี่น้อง
มานมานอยู่มานอยู่ ได้หลายได้หลาย
ได้หลายห่อลี
ได้หลายห่อได้
เงินก็ได้พร้อม
เงินก็ได้พร้อมนั่นเงินก็มี แม่นบ่มานแต่ผู้นี้บ่เงิน บ่ห่อหนึ่งได้ที่หักบ่ ใช่ค่ะเงินที่เทียบจักเงินใหม่ที่ยังเงินใหม่ก็ใช่
ได้จักพันปลา ได้6,000โอ้นางปลาเราได้6,000พอเด้อ20 บาท
คันเอาออกแล้วก็เอาแต่นี่เนาะเสียไปอย่างเอื้อนน่ะนางเนาะ เอาแต่ยาสูบออกว่าเลยจ้ะเขาสิฟ้าถุงให้มันเปื่อน เอาแต่อันนี้ออกแล้วก็ใส่นี่
ชะน้อยเราญาติบ่เป็น
อันนี้แหละเอาไปตรง
บ่
ผมไม่เนี่ยวันใส่เบิกอัน
บ่ บ่เว้าแล้วแม่
บ่ไปเก็บเอาจ้ะ อ้าวเขาออกไปเอาอยู่นอกเขาก็บ่เห็นแล้ว
โอ้เอาเงินเจ้าว่าสิ
ชะน้อยแล้วข้าแต่ยืนอยู่พุ่นแล้วบ่เข้าไปในกองเพลแล้วบ่กล้าเข้าไปญาติแล้วบ่ได้
ข้าวผักแน่
โอ้ยหมู่รถญาติบ่ได้สนหมู่ดึงโลดเพิ่นยืนท่าแต่หมู่มา
เขาบ่ปลาได้
เขาบ่ป้าได้เขาญาติ
ตัวเองก็ดี ว่าสิเป้า20,000ปะโอบ่ทันละ
จักแล้วเลี้ยวหาบ่จักไปทางใด
ว่าย่านบ่ทันพี่น้อง พี่น้อยย่านบ่ทันพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ย่านบ่ทันพี่น้อง
เอาเถิงอยู่บ่ จักพันซ้ำตะกะบาบแล้ว แม่ข้าแต่ถ่ายบ่ได้ญาติไหน ให้แม่ญาติไหนก็สิได้
ใช่ นี่ท้องยางก็มีใช่ลูก
บ่ได้ก็ย่าแหละ
ว่า คอยนั่งหลานี่
ญาติได้คือบ่ได้เงินมาเลย
เออเพิ่นบ่ทัน
ท่านเล็บบ่ไปน้ำหมู
ท่านในกองเพล
บ่หัวดอก
ยาบ่ถึงโดน
ญาติแล้วเราก็มาแกะ ว่ามาเบิ่งว่าได้หยัง
ยายได้แกนี่ ยายได้แกนี่ได้
เขาใหญ่เฮาเขาประดับประดิน
ห่อข้าวสากลาก
เออเพราะเขาสลากเว้าไปแหละ
เขาสลากเขาปีเขาเดือน เว้าน้ำไผเดี๋ยวนี้
ผู้ใดส่งไปเมืองนอก
น่ะเงินก็ได้หลายได้หลายพัน สะน้อยน่ะบ่ได้จักพัน
โอ้ยบ่ไอ้นี่มันไว้
ญาติบ่เป็น
ได้ 3,000
มันบ่ไว้
โอ้แม่ใหญ่นะเราแฮงได้หลายผู้
โอ้บ่แม่นเขาเจ้าแบบใส่คู่ห่อ
แม่ใหญ่พงได้หลายพันผู้
เฮาก็ยังได้หลายห่อก็ยังได้
เฮาก็ยังใส่คู่ห่อ
เองบ่ไว้เองบ่ทญาติหมู่เอาเลย
มาเฮาก็ยังใส่คู่ห่อเลยค่ะเขาก็ใส่
ใส่แล้วก็เพชรใส่แม่พักของเลยย่า